หิวอาหารป่าจังเลยครับ
หิวอาหารป่าจังเลย
พอดีจะถึงร้านแล้วก็เลยเอาเข็มขัดออก
<laughs> กลัวกลัวโซเชียล
คือรัดมาตลอดแหละ
อืม
แต่หมายถึงว่าเนี่ยตรงเนี้ยนิดเดียว
มันต้องหันมาเนอะ
แล้วมัน
ต้องเอี้ยว
ขึ้นเขาลง
ต้องเอี้ยวอ่ะ
น้องเจนอาหารป่าครับ
<laughs> อยู่ๆก็มี energy
ตกใจหมดเลย ไอ้เหี้ยเหี่ยวมาทั้งทาง
สำเร็จ สำเร็จตกใจเลย
ตรงนี้ถือว่าเราหลุดเขามาแล้วก็อยากกินอะไรที่มันเขาบอกว่าจี๊ดจ๊าด
อืม
แล้ว perfect แล้วก็ซ่อนอยู่ต้มยำปลาคังจำได้ครับป่า
แต่ตรงนี้ปลาคังน่าจะเยอะเพราะว่ามีเขื่อนมีแม่น้ำ
จำได้ครับป่าต้มยำปลาคัง
อ๋อ ตำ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 
ต้มยำปลาคังเที่ยวหูยังอื้ออยู่เลย
อยู่ที่ไหนอะอยู่ที่ไหนส้มตำ
แม่แตงเชียงใหม่
แล้วเป็นเฮียอะไรไม่ลงกันล่ะครับไว้ไปคุยครับ
มีสิทธิ์จะป่านะ
ต้มยำปลาคัง ต้มยำปลาคังเท่าไหร่นะที่เราไปกิน
700 700จ้ะ
อันนี้กลับกันครับมัน170
ชิ้นอาจจะเล็ก
ใช่
ใช่ฮะ ลงดีกว่า
ไปครับ
ลงเลยดีกว่า
ตอนนี้เหลือปลากดปลาบึกปลานิลทับทิมนะคะ
ปลาคังหมดแล้ว
แล้วก็หมูป่านั่นแหละค่ะ แล้วก็มีกบปลาไหล
อ่า
เนื้อ ปลาทะเล
เลือกเลย
พอมานั่งแล้วก็รู้สึกวิงเวียนเล็กน้อย
ใช่ป่ะ
แต่อยู่บนรถดี
มึนอ่ะผัด
น้องเจน
เผ็ดหมูป่าจดเลยกูเอาแน่
ผัดชาผมก็ชอบเลย
ผัดชาอะไร
ผัดชามีปลา
เฮ้ย
กะเพราเนื้อให้ผมอันดิอยากกินกะเพรา
กะเพราเนื้อ
ราคาดีมากเลย
ราดข้าวเลย60 บาท
นี่อยู่นี่
อ้าวกะเพราเนื้อ
ราคาถูกมากเมื่อกี้ผมอ่านเลยกบอะไรนะ
กะเพราเนื้อ กบ
ทอดกระเทียม
ขอหน่อยต้มยำปลา
ต้มยำ
เมื่อกี้มีปลาอะไรเดี๋ยวบอก
ปลาคังไหมคังไหม
หมดป่ะ คังดิ
คังขวด
นี่คังข่อย
<laughs> ผัดชาเลยดีวะน้องเทสทะเลไม่มีเมื่อกี้พี่เห็นนะ
อะไรก็ได้
ไม่มีทะเลนะครับทับทิมยังมีอยู่
ผัดชาปลาคัง <laughs> คังสองคังเลยนะ
ปลานิลนะ
เดี๋ยวลองเปิดดูลองเปิดดู
คิดดูจะเล่นว่าปลาทับกันยังไม่ทันเมื่อกี้
<laughs> ไม่ไหว
มันเหมือนไปไม่ทันมันมวนอยู่
มันมวนท้อง
เออขาอ่อนเลยลงรถ
เฮ้ย
เนอะ
มา
หูยแสดงว่าแม่งอย่างนี้ไปไอ้นี่ไม่ได้ทิเบตเดี๋ยวแม่งไอ้นี่แม่งสูงไป
เออเฮ้ยแกงป่าเอาไหมร้านอาหารป่า
เอาฮะ
ป่าอะไรดีฮะมีอยู่สองป่าป่าเนื้อป่ากบป่าคังป่าเนื้อแล้วกัน
ปันเนี้ย
ป่าเนื้อดีกว่าป่าเนื้อป่าเนื้อ
เออ ขอไข่เจียวด้วยได้ไหม
อยากกินไข่เจียวด้วย
ไข่เจียว
เหมือนมือแม่งสั่นไปหมดเลย
ใช่
เหมือนพอลงมาแล้วแม่งนิ่งๆอ่ะเหมือนร่างกายแม่งยังต้องการ
เออ
สั่นอยู่
อะไรบางอย่าง
มันไม่ได้อยู่บนรถอยู่อ่ะ
เฮ้ยโหอยากกินของคลาสสิกว่ะ
อะไรวะ
ผัดพริกแกงไก่กูขอเลย
ปลาดุกไหม
หมูสับ
ไม่มีปลาดุก
มันไม่เห็นปลาดุกปลาดุกมีไหมครับ ปลาดุกหมดจริงๆมี
ไม่งั้นไม่
อ่ะอันนี้นะพริกแกงไก่
เมื่อกี้เขาบอกว่าที่นี่คือแวะที่ไรก็ไม่มีผิดหวังนะ
ไม่มีผิดหวังอาหารดีราคาถูก
นี่คือสุด นี่คือสุด
ผมรู้สึกว่าลมโฟลเหมาะกับการกินอาหารป่า
ถูกต้องครับนี่คือสุดยอดร้านตีนดอยผมให้คำนิยามว่าตีนดอยเลยนะ
เหมือน
โดยประมาณเฮ้ยพอนั่งเฉยๆแม่งดูอื่นๆไว้
ใช่
ยังซึมๆอยู่
มีผัดฉ่าจระเข้ด้วย
นู่นเดี๋ยวไปกินสมุทรปราการนู่น
<laughs>
รอกินทีเดียวสมุทรปราการนู่น
แล้วไม่มีขายด้วยหน้าฟาร์มจระเข้ยังไม่มีขายเลย
รอนาน รอนานจัดเลยติดลม
ขอเติมทองม้วน เมื่อกี้ได้กินไปชิ้นเดียวให้หันไปทีหมดแล้ว
เว้
ทองม้วน
ทองม้วนซื้อมาไม่ได้กิน
ทองม้วนกวยเสมา เป็นแบบเห
ชื่อกับนามคุณ
มือนกลวยขอเข้ามา รูปทรงกลวยขอเข้ามาโอ้อย่างนี้ก็กินตายนะผมบอกแล้วมันอร่อย
เพราะถ้าวางนะ
นี่คำเดียวจบ
ทองม้วนเป็นอะไรที่ทำยากเหมือนกันนะถ้าพูดถึง
ว่าหอม
ใส่จมูกไม่ได้เลย เพราะว่าถ้าร้านไหนคนโหดก็อบควันเทียนเข้าไปอีกนะ
รอหาไหมรอหาไหม
รออาหารดีกว่า ขอดมหน่อยขอดมหน่อย
อะไร
นี่แหละต้มยำในร้านอาหารป่า
อยู่เป็นป่าของดีนี่เพิ่งลงดอยมาเนี่ยแวะร้านอาหารป่าเลยอยากกินอะไรเผ็ด
นี่ไงพริกเอาเลยเอาวะ
ๆเรียนใช่ ไม่ได้กินอะไรเลย
ไม่ได้เค็มแบบนั้นอะลองชิมเลยมันจะเค็มแบบหอมๆเลยโอ้โหแต่อันเนี้ยยังไม่ได้ไปอันไหนเลยเนี่ย
แตกเลยอะ
เนอะ เข้ามา ขอชิมแกงป่าหน่อย พริกโคตรโหด
เลย
โอ้โหมันนวลเว้ยเฮ้ยมันมีความฉู่ฉี่ว่ะ
อ้าวเหมือนชูชีอ่ะเนี่ย
ชูชีอ่ะ
ไม่คือเขาไม่ได้ใส่กะทิแบบฉู่ฉี่แต่ว่า
เหมือน มีกลิ่นเนี่ย
กลิ่นความเป็นพริก
อืม
แล้วมันจะมีหอมปลายๆอ่ะเหมือนกลิ่นฉู่ฉี่ว่ากูอาจจะมั่วนะ
ผมไม่เชื่อทำไมผมต้องนั่งก็ลมมันเย็น
เฮ้ย แกงป่าอร่อยนะ
ทำไมมันหอมปลายๆอ่ะเหมือนแบบติดกะทิเล็กๆป่ะแต่ โอ้โห มึงหายมวนทองแน่คุณเชื่อผมเถอะคุณเชื่อผมเถอะ
โอ้ยสัตว์
จิบเดียวอยู่อะ
เฮียจิบเดียวก็ซึ้งแมนว่ะ
คิดถึงแม่
อือหือ อันนี้คืออะไรอ่ะ
แกงป่าที่กูบอกว่ามันมีเหมือนฉู่ฉี่ที่ใช่ป่ะปลายๆมันมีความหอมอะไรแบบนั้นอะ
โหอร่อยมากอันเนี้ย แต่ผมชอบอันนี้มากอันนี้คือสุดๆ
ครับอันนี้ กะเพราเนื้อฮะ
อือหือ
โอ้ เออ
โคตรดี
โอ้สุดยอดว่ะ
ดี
แกงป่าเนื้อมันข้น
ใช่
มากอ่ะโอ้โอ้ร้านนี้ตามคำล่ำลือเลยอะ
เฮ้ย ไม่ ไม่คิดว่าจะดีแบบเรียบๆเนอะคือเขาเรียกว่าอะไรวะมันดูแบบไม่ได้ดู
มันเป็นอย่างนี้
ไม่หวือหวา
เออ
รสชาติอาหารอะอร่อยแบบตะโกนเลยอะแบบว่าอร่อยแน่แต่ผ่านมามันไม่ได้บอกว่าที่นี่จะสุดยอดแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม เฉย จะแม่งอยู่ไกลเกินระยะไปนิดนึงว่ะ
แล้วตักให้ก็ไม่เอา อีโก้
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้อีโก้ โอ้โหไม่ต้องตัก
คือถ้าลุกเมื่อกี้แบบเหมือนกับคิดไอ้เหี้ยเป็นไรปะวะ ปลาคังนี่ใหญ่นะ แสดงว่าของเชฟวิทย์แม่งตัวใหญ่มาก
เพราะอันนี้ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าเชฟบินนะ
ใช่ เพราะของเควินฝ่ามือ
กินน้ำอีกแล้ว
โอ้โหน้ำนี่ซดได้ยันแบบหมดอะ เฉียบจริงว่ะ
เฉียบ
อร่อยมาก
แล้วเจ๊แกขวดคนเดียวด้วยนะ
ใช่ครับ
เนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วน้ำแกงป่ามันมีความกูบอกว่ากลิ่นมันเหมือนชูฉี่ไปปลายลิ้นอ่ะมันมีหอมอะไรแบบนั้นอ่ะ
มันมีความข้นเว้ยข้นคักของมันอ่ะ
ผมขอเลยเถิดไปเลยนะ
ผมขอข้าวเนี่ย
ต้มยำรสชาตินี้ก็ไม่ได้หากินง่าย
โอ้โห
ไม่ครับเพราะว่ามันเฉพาะมากเฮียคือมันพอดีทุกอย่างเลยว่ะใส่ต้องเล่นเครื่องเต็มๆโอ้มีนี่ด้วย
โอ้โห
โอ้โหผมบอกเลยว่าแล้วเรากินเสร็จเนี่ยเราต้องรีบหาลาเต้กินไปดับสักนิดนึง คือดับพิษงูเห่าสักนิดนึง
เป็นงูเห่า
มันร้อนมากอ่ะ
เนี่ย กินอย่างเงี้ยยิ่งมันร้อน
แล้วมันไม่ได้เผ็ดเว้ยมันร้อน
มันร้อน
อบอวน
คือเหมือนน้ำหมูอะ
แล้วเผ็ดตามมา
เขาเรียกสไตล์เดียวกันหมดเลยนะพวกอาหารใต้
อืม
คือน้ำหมูหมูตัวเดียว
ขอบคุณครับอันนั้นคืออะไรครับ
ผัดหมูป่า
หมูป่ามาอีกครับ
โอ้โห
ซาฮารามาเลย โหกะเพราเนื้อมันได้ใจว่ะ
สีแบบน่าลุ้นเลยอะ
อีกแบบกับแม่งปุด
เนอะ
อีกแบบจะสุดครับ
เพราะวิธีการดูกระเทียมที่มันลอยมาเนี่ยนะมาทั้งเปลือก
ผมบอกเลยว่า เถื่อน ถึงใจ คุณกรี๊ดแน่นอน อันนี้คุณสั่งอะไรไปอ่ะ
ไก่ผัดพริกแกง
อ๋อ
ให้น้องๆได้ชิมกันสักนิดร้านนี้แม่งต่อยทุกเมนูนะ
อุ้ย กะเพราผมชอบกินซีอิ๊วแบบเนี้ย ใช้ไฟแรงแบบ
ใส่น้ำปลาพริกเนี่ยยิ่งขึ้น
อื้อหือกะเพราแม่งดี
โคตรเดือดพี่ อันเนี้ยพี่ต้องนึกรสชาติไม่ออกแน่ๆว่าแม่งมาทางนี้ได้ยังไงวะไม่มีทางอะ
เพราะว่าพริกแกงไก่มันมีหลาย step อะที่บ้านกูก็จะเป็นอีกแบบที่อย่างบ้านเราก็อีกแบบใช่ไหม
เดี๋ยวพี่กินดูแล้วพี่จะนึกถึงเลยอะว่ามันเป็นทรงไหนผมคือเรื่องเซอร์ไพรส์เมื่อกี้ไม่คิดว่าจะออกหน้านี้ได้ <laughs> ไม่นึกว่าจะมาหน้านี้อะเพราะตอนนี้ในหัวมันตีเว้ยเขาคิดว่าจะเผ็ดชาร้อนแต่ว่าอันนี้แม่งคือแบบใช้เครื่องแบบป่าแต่รสชาติและกลิ่นอะเขาเรียกว่ากลิ่นอายของมันอะเหมือนเราอยู่กรุงเทพเลย
ใช่ ยัง ใช่ กลิ่นคือกลิ่นผัดพริกแกงที่เราคุ้น แต่แม่งดุดุจัดถ้าผัดพริกแกงไม่จะหอมแบบเวลาไก่มันคายน้ำมันมันนิด
ถูก อืม
อร่อยว่ะ
คือมันเหมือนที่เรากินที่บ้านเลยอะอย่างเงี้ยแต่เพิ่ม
ผมชอบกะเพรามากเลย
ความเผ็ดพริกแห้งขึ้นมา
อืม นี่เดี๋ยว
คุณกินใส่หมูป่าเลย
ล่าสุดเรากินหมูป่าที่สระบุรีป่ะ
ถูกต้องครับ
มันเผ็ดร้อนอย่างวะ
เข้านะ
พริกแกงไม่เหมือน
ต่างไปเลยอ่ะ
ไม่ใช่ feel นั้นอะ กินข้าวอีกทีอาทิตย์หน้านะ
อืมดีมากเลย
มันกัดเหนียวอยู่แต่ไม่ได้เหนียวแบบกัดไม่ขาดกัดไม่เข้านะคือ
มันหนืดอ่ะมันหนืด
เหมือนเราเคี้ยวหมากฝรั่งไปเรื่อยๆ
คุณลองกินไข่เจียวก่อน โบราณผสมป่า ไข่เจียว
เนื้อกระด้าง
ไข่เจียวโบราณผสมป่าครับ
เขาใส่พวกนี้มาต้นหอมอ่ะ
ใช่ครับเครื่องหอม
ใช่นะ
ต้นหอม
กล้วยหอม
ต้นหอม
หัว พวกหอมใหญ่
อ๋อ
หัวหอมยัง
มันจะได้ความหอมขึ้นมา
หอมแดงหอมแดง
หอมเนี่ยเดี๋ยวสังเกตว่า ถ้าเป็นไข่เจียวแบบส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้เอาน้ำมันออกเยอะตรงแห้งคือไม่จะชุ่มน้ำมันเลยเว้ย
อืมอร่อยจัง
โคตรดุแต่ผมชอบนี่ว่ะ แม่งอันนี้เลยอ่ะ
อืม
เนี่ย love เลยอ่ะโหดูพริก
หมดแล้วนะ
มันได้ครบรสว่ะผัดพริกแกงมันมีความหอมหวาน
ถูกต้องนั่นแหละ ที่ผมบอกว่ามันไม่น่ามารสชาตินี้ได้
กบกินมั้ง
กบเนี่ยมันไม่ต้องความเข้าใจเลยทอดกรอบหอมกระเทียมอันนี้ถือว่าจบเลย
เพราะสายกบเขาจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันคืออันเนี้ยสุดๆของมันละ
แค่นี้
มันเป็นรสชาติแบบว่าอันนี้คือเป็นยำวุ้นเส้นรสชาติแบบเก่าๆหน่อย ที่มันจะไม่มีอะไรโฉงฉางออกมาเลยทั้งที่พริกเยอะนะ
อืม
จริงๆแล้วเปรี้ยวมันจะมาหลังเว้ย
อ๋อเหรอ
ตอนรสชาติยำอ่ะเปรี้ยวมันจะมาหลัง
อืม
แล้วถ้าเราอยากได้เผ็ดอ่ะเราจะกินพริกเข้าไปด้วยมันจะเคี้ยวพริกเลย
หมายถึงจานนี้หรือว่า
น่าจะเนี้ย
แม่งรสชาติเหมือน ทำกินที่บ้าน
ลองชิมแบบคือมันไม่ได้เปรี้ยวกระแทกแต่แบบเปรี้ยวมันจะลอง
โอ้แม่งเดือดว่ะ
ปลาคังไม่มีก้างนะ
เอามาทำมาให้แล้วนะ แล้วเนื้อมัน
ผมไม่น่าเชื่ออันนี้ร้านนี้ damage แรงอยู่
ถือว่าโหดครับถือว่าโหดมากเพราะทุกอย่างที่สั่งมา character จัดมาก
ใช่แล้วร้านเจก็อยู่แม่แตงนะเราอยู่แม่แตง
ใช่ตีนดอยอ่ะถ้าเราลงไปอีกหน่อยนี่มันจะยังไม่หลุดดอยเลยมั้งเนี่ย
มันปีละ30 โลถึงตัวเมืองเชียงใหม่
ใช่ป่ะ อาหารป่าบนดอยตีนดอยอาหารป่าตีนดอย
อืม มันเงียบแล้วมันเงียบแล้วเติมข้าว
ควรค่าครับต่อการเลี้ยวซ้ายมา
อืม
ช่วยชีวิตไว้ได้เยอะเลยนะ
มาละมาละมาแล้ว คิดถึงมาละ
ไม่รู้จะแนะนำเลยเพราะแม่งอะไรก็ได้ตอนแรกจะแนะนำนะที่แนะนำไม่ถูกว่ะ
ไข่เจียวอร่อยมาก
แล้วถ้าได้ feel อ่ะอันนี้ราดข้าวอร่อยเลยพริกแกงไก่ราดข้าว
แกงไก่
ราดข้าวแบบเด็กอะ
อืม
แบบตอนเด็กอะ
โอ้
กินดีกว่า
กินเถอะ
ป่าเนื้อแม่งสุด
คม แตกกันหมด
บอกว่าแตกพ่ายครับ
น้ำปลาเขาอร่อยดีว่ะ มันไม่เค็มอ่ะมันไม่ได้น้ำปลาแบบ
อ๋อไม่ให้แบบทาง
เก่าหน่อยอ่ะอันนี้ไม่เก่าใสเลย
หมูป่าดีอ่ะ
นุ่มนะ
ไม่ต้องข้าวอีกนิดนึงว่ะ
ต้มยำมันโคตรดี แต่คือเผ็ดเลยอะ เผ็ดคม แต่อร่อย
คมกริบ มันเปิดลิ้นดีไหมเมื่อกี้ดอกแรก
สู้เลยนะ
โอ้โห
ดอกแรกแล้วมาเลยอะ
ดอกแรกโอ้โหเด้งอ่ะตัวเด้งอ่ะ ลำปางก็อาหารรสไม่จัดที่เราอยู่อ่ะใช่ป่ะ
อืม
เออ
มีแต่ร้านกะเพราอ่ะที่ว่าจัดหน่อย
ลืมโค้งไปได้เลย
อืม
ไม่ได้นะ ไม่งั้นหงอยอีกพักเลย
ดึงขึ้นมา หมูสับเขาแบบสับแบบหยาบๆ
เขาสับสดนะ
ไม่ได้เคี้ยวเลยอะ
อืม
เรื่องหมด
อืม
ปลาครัง ไปดีกว่าเก็บเงิน
หมด
เหงื่อแตกร้อนเครื่องใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ฮะ
เนี่ยเหงื่อแตกกับร้อนแดดไม่เห็นเหรอ
หน้าสว่าง
นั่งอยู่คนเดียวแม่งส่องกูอยู่คนเดียว นั่งอยู่สี่คนไม่มีใครโดนเลย
แล้วมึงอ่ะเป็นคนเลือกโต๊ะด้วยเรื่องของเรื่องเก็บเงินด้วยครับ
นอกจากร้อนเครื่องก็ร้อนแดดด้วยโอ้โหแล้วดูแม่งหมดจริง
เยอะนะสั่งมา
ผมบอกแล้วแตกพ่ายครับถ้าเป็นค่ายบางระจันคือตอนนี้ขนเข้าของหนีไปแล้ว <laughs> ไม่ไหวแม่งอร่อยเกิน
ครบคนนึงครับ
แล้วก็ทองม้วนหนึ่ง
เป็น970 บาท
ทองม้วนด้วยนะครับทองม้วน
ทองม้วนด้วยครับ เท่าไหร่อะ
990
โอ้โห
คุณทำอะไร
เงินเหลือเพียบ
กี่อย่าง
เงินเหลือไปกินนี่เยอะเลย
2 3 4 5 6 7 8 8อย่าง ท่วม
เฮีย 4.1 จับว่ะเพราะว่ามันต่อยหน้าเลยทีเดียว
ก็เล่นเอาฟื้นอะ
โหเล่นซะฟื้นเลยอะ
เมื่อกี้กำลังซึมๆอยู่
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ เล่นซะฟื้นเลยอะ
อยู่เลย อยู่เลย
โหอยู่เลยไม่ได้อยู่บำรุงอยู่เลย
4.1
4.1 จับครับ ตีนดอยอันนี้คือของเด็ดตีนดอยครับแม่แตงครับผมปลาคังคุณโดนเลย
ไม่แตก
กับผัดเผ็ดไก่
ปลาคัง170
ไม่ใส่หน่อไม้ถ้าใส่หน่อไม้อีกกลิ่นหนึ่ง
อ่า